สุดเก่งอีกคนนึงนะครับเอกลักษณ์เจริญรัตน์ครับ โอ๊ตวรนนท์นะครับ นักชา แก้วฟ้าสูงศรีครับ สุดหล่ออีกคนนะครับโน้ตมหัศจรรย์มาศรีครับ นางเอกกำลังดังกำลังฮอตสุดยอดเลยดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ครับน้องไปปรเมศนะครับ นะครับแล้วมีใครอีกนะมีใครอีกอีกเยอะเลยนะครับข้างหลังเวทีนะครับก้องภพนาคพินิจครับ นะครับไปปรเมศก้องภพนะครับ พรเพ็ญนาคพินิจครับขอเรียนเชิญนะครับ นะครับนี่ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งท่านพร้อมหรือยังที่มีพวงมาลัยน้ำใจจะมาให้นะครับ ขอเรียนเชิญลักพีพรลุ่งพิลมครับหรือลักพีพรมาลัยนาคนะครับ นางเอกสาวแสนสวยของเราอยู่ไหนเอ่ยลูกสาธุปีนี้ต้องขอโทษนะไม่มีในรูปต้องขอโทษ แล้วก็พระเอก นิรันดร์อัญชลีนะครับ นะครับ แล้วก็พระเอกโตโต้นะครับโตโต้ นะครับอ่า ของนิรันดร์ช่วยประกาศคุณทุนไทยของคุณมีใครมาอีก
มายุรีเพชรล้อมทองครับ
นางเอกมยุรีเพชรล้อมทองนะครับ นะครับเชิญเลยนะครับและศิลปินมากมายเชิญเลยทุกท่านเลยนะครับเชิญเลยนะลูกเชิญเลยนะครับบางท่านก็ประกาศบ้างไม่ได้ประกาศบ้างก็ขออภัยนะครับ น้องออกัสนะครับนางเอกช่องเจ็ดนะครับเอกละครช่องเจ็ดนะครับ และนางเอกเรืองรองมาลัยนาคนะครับน้องสมควรนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ขวัญใจของท่านพระเอกในดวงใจเชียร์ทุกคนนะครับรักกันทุกคนพวงมาลัยน้ำใจเชิญท่านเลยนะครับท่านให้ตอนนี้เลยเพราะเดี๋ยวแสดงจะได้ไม่ไม่ขัดต่อภาพนะครับ นี่คุณเทพบัญชาคุณทูลไทยนี่หล่อๆเท่านั้นคุณเอกลักษณ์คุณดวงเก้านะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับเฉลิมชัยมาลัยนาคเอกลักษณ์เจริญรัตน์โอ๊ตวรนนท์นะครับ โน้ตมหัศจรรย์มากศรีไปปรเมศ แก้วฟ้าสวนศรีประกาศแล้วนะครับคุณก้องภพนะครับ น้องชายชื่ออะไรลูกพงพรนะครับนี่เป็นเพื่อนรักของผมนะครับ ลูกนิรันดร์นี่ปีนี้มาปีแรกบอกว่าป๋าพงศักดิ์จะมาทุกปีเลยนะครับ มาไหมลูก
มาทุกปีเลยครับ
ตอนนั้นก็มีงานไม่ได้ไปดูแลต้องขอโทษลูกสาธุนะ ครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับให้เวลาตามสบายๆเลยนะครับเราเหมือนครอบครัวนะครับ เมตตานะครับกลุ่มศิลปินชุดนี้นะครับ คุณพงศ์กรพุ่มเพชรตอนนี้แสดงอยู่กับใคร
แสดงกับนิรันดร์ครับ
นิรันดร์อัญชลีอาสาธุเนี่ยประเภทกำลังดังเลย นิรันดร์อัญชลีอยู่ด้านนี้นะครับพระเอกสุดหล่อพี่น้อง น้องชายตอนนี้ทำไมหล่อมากลูก หล่อจริงๆนะเนี่ยชื่อโตโน่ใช่ไหม อภิวันอภิวัน ก้องภพนะครับก้องภพไปปรเมศนะครับ นางเอกออกัสนะครับแฟนคลับอยู่ไหนน้องควรและลูก อยู่ชื่ออะไรเอ่ยลูกบอก
แตงโมรัตติมาค่ะ
น้องแตงโมอยู่นครสวรรค์ใช่ไหมลูกอ่านางเอกนครสวรรค์อยู่ด้านนี้ ตอนนี้แสดงคู่กับใคร
พี่ต้อมค่ะ
อยู่ใกล้ๆพี่ต้อมเลยนั่นน่ะ เอ่อพี่ต้อมที่นางเอกยังไง ตุ้มคุณตุ้มดูแลด้วยนะครับ ท่านผู้มีพระคุณทุกคนแหละครับนี่นะครับแฟนคลับนะครับ ขอเสียงแฟนคลับดวงเก้าหน่อย อย่าให้น้อยหน้านะขอเสียงแฟนคลับนพรัตน์หน่อยครับ อ้าวน้อยหน้าไม่ได้น้องทรายขอเสียงแฟนคลับน้องทราย เค พี เอ็น สวนศรีหน่อยครับ นางเอกเรืองรองอยู่ด้านนี้นะครับออกมายืนกับเฉลิมชัยด้านนี้ลูก นะครับคุณแม่นางเอกเรืองรองอยู่ไหน นะครับคุณแม่ครับให้ลูกมายืนคอยอาสาธุมาและซ้ายมือ ขอเสียงแฟนคลับคุณทูลไทยหน่อยนะครับทูลไทยบางระจัน ลืมได้ยังไงพระเอกคนดีของวงการแฟนคลับของคุณเทพบัญชาครับ ด้านนี้นพีพรกับเฉลิมชัย ดาราคู่ขวัญน่ารักมากลุงอาสาทุกมาร่วมงานบุญกัน ขอขอขอถ่ายกันลูกหลานสาว สาธุสาธุ จะน้อยอาร้องนะครับอาร้องจะอยาก นี่นะครับปีละครั้งนะครับมาช่วยกันนะครับ รักเราจบลงตรงโค้งสุดท้ายใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เพลงสุดฮอตนะครับนพรัตน์ไม้หอมเสียงดีด้วยหล่อด้วยนะครับความหล่อนี่ไม่ต้องพูดกับเทพบัญชา เฉลิมชัยนี่ก็ดังตลอดกาลไม่ต้องพูดนะครับนี่โอ๊ตวรนนท์กลับมาแสดงครั้งแรกแล้วนะครับโอ๊ตวรนนท์นะครับ เดี๋ยวแสดงเป็นเจ้าพม่านะครับ คุณทูลไทยก็ไม่หล่อจังเลย อ่า หล่อมากลูกหล่อจริงๆความหล่อไม่ตกเลยครับทูลไทยบางระจันมีงานการแสดงอย่าลืมให้การสนับสนุนนะครับวัดท่ากาล้อก็ไปแสดงนะครับ คุณนพลักษ์นะครับทางน้องทรายคุณเทพบัญชาคุณเอกลักษณ์นี่จะไปแสดงการเฉลิมชัยวันที่สามสิบนะครับ ทุกคณะใครก็ได้ครับให้ความรักนะครับ ทุกเสียงของท่านทุกพวงมาลัยของท่านนั้นมีค่ามีความหมาย แฟนคลับครับต้องหลบท่านประธานนิดนะครับหลบท่านพลเอกนิดนะครับกราบขอบพระคุณครับ ท่านประธานของเรานะครับท่านพลเอกขอโบลำยองนี่ท่าน ชีวิตประวัติของท่านท่านเคยได้ ได้ทรงปีเป่าปีถวายองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับเมื่อยามที่ครีตาราชันนี นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณตังอยู่ด้านไหนก็ไม่รู้คุณตังลูก เดี๋ยวหยิบให้ คุณตังก็ให้การสนับสนุนตลอดคุณตังนะครับขอบพระคุณคุณตังด้วย โอเคเชิญเลยนะครับ อ่ามานี่มานี่ โน้ตมาสจันมาสีขอเสียงแฟนคลับคุณโน้ตหน่อยครับ ตอนนี้เป็นพระเอก
ครับผมก็ขอฝากละครเรื่องแม่ดอกรักเร่ด้วยนะครับ จะ on air วันพุธที่ ยี่สิบเก้า นี้แล้วนะครับ ทางช่องเจ็ดสีครับ
พระเอกละครช่องเจ็ดนะครับคอยชมนะครับแม่ดอกรักเล่ที่ยี่สิบเก้า คุณไดสุเกะก็มาอีกสามเรื่องไปไหนแล้วคุณไดสุเกะนะครับ นะครับตอนนี้น้องทรายก็ได้เป็นนางเอกละครแล้วนะครับเรื่องรักสองฝั่งคลอง โอเคครับ โอ้ขอบคุณมากครับสาธุสาธุเป็นพวงมาลัยพวงแรกขอให้รวยๆนะนะครับ ครับขอเวลานิดนึงครับโอเคนะครับ
เยอะได้สายปะ ได้ได้ป่ะชัดไหม ดูเลย
เหมือนกันแบตก็จะหมด
วันนี้ศิลปินไม่มีหมดตัวนะครับเดี๋ยวแต่งตัวตอนถ่ายตอนจบก็ได้นะครับตอนจบนี่ก็ยังอยู่ทุกคนเลยนะครับ เชิญเลยนะครับเชิญทุกคนโอเคยังนะ คุณโน้ตอัศจรรย์มาศรีนะครับก็คุณไปปรเมศ ปีนี้ก็มาเล่นปีหน้ามาอีกนะลูกนะ โอ๊ตปรนนท์ก็ต้องมาแล้วลูกแก้วฟ้า อ้าวแล้วก้องภพ นะครับ
สบายดี
นี่รอตลอดกาล
ไป
น้องทรายเดี๋ยวก็แต่งตัวไม่ทันเดี๋ยว จะให้น้องทรายตอนออกก็ได้ครับ
ไม่แล้วกลับ
โอเคครับขอกราบขอบคุณมากนะครับถ้ายังตกค้างอยู่ไม่เป็นไรนะครับ
ไปกลับเครื่องเหรอเลยไปทั่ว
เครื่องยังแรงยังไม่ถึง
ไปปรเมศขอบพระคุณมากนะครับสาธุสาธุ
ไปกลับ
ไม่ขาเดียว
ก็ขาเดียว
ขาเดียว
พงพรแก้วฟ้าใครเอ่ยอยู่ไหน อ่าขอบพระคุณมากนะครับสาธุสาธุ ขอบพระคุณคุณแม่ครับคุณแม่ครับขอบพระคุณมากครับ เชิญเลยครับจะได้แสดงกันแล้วนะ โอเคขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
แม่สวยใหญ่แล้วนะ ตอนนี้ไม่ได้มาสวรรค์
พวงมาลัยสำหรับท่านสสฉลองเรื่องแรงนี่ข้างนอกเพื่อท่านออกมาเลยนะครับแล้วก็น้องทรายเพราะว่าแต่งตัวกันนะครับ